น้องครับพี่มีเกมมาให้เล่นร้องเพลงให้จบฮุกให้ได้ห้ามผิดเลยถ้าทำได้พี่ให้1,000พี่มี3เพลงมาให้เลือกดาวหางฮันเล่รักแรกฟ้า
ฟ้าก็ได้
พร้อมยัง3 2 1
ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ ส่ง
เดี๋ยว มันไม่ใช่ส่งมาทำอะไรเกือบแล้วเกือบแล้วขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไม่ได้ดิไม่ได้พร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆครึ่งทาง
ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว
ได้แค่นี้แล้วครับ
พี่ก็ร้องไม่ถูกเหมือนกันพร้อมแล้วลุยเลยครับ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม ไม่ได้แล้วค่ะ
นะนะพี่ก็ร้องไม่ได้เหมือนกันเพลงนี้เอาให้ถูกนะมา
จากนี้เรื่องราวที่มีขอให้ลืมมันไป
ผิดแล้วผิดแล้ว ก็ให้ลืมไป คำเดียวเองคำเดียวเองถ้าน้องร้องเพลงจบฮุกได้โดยที่ไม่ผิดสักคำพี่ให้1,000
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
3 2 1
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหมตัวฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น
เฮ้ยไม่ผิดเลย
จะสุขใจกว่าฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
ถูกหมดเลยอ่ะ <laughs> ถูกหมดเลย นี่ครับมาพี่ให้เก่งมากเราจะร้องเพลงไหนที่มั่นใจที่สุด
ฟ้าก็ได้ค่ะ
ได้พร้อมแล้วบอก
ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าทำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน
ถูกอีกแล้วถูกเลยพี่ให้ เก่งมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ